สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ที่นี่สถานีปากน้ำนะคะ บี ที เอส ปากน้ำค่ะ จากทางออกนะคะ เราออกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวหอชมเมืองค่ะ มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆค่ะว่าตอนนี้ สกายวอล์คที่เชื่อมจาก บี ที เอส ปากน้ำไปหอชมเมืองเปิดแล้วนะคะ เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะ เราก็เลยจะมาพาเพื่อนๆไปเที่ยวกัน จริงๆเรามาเที่ยวด้วยแหละ นะ เพราะว่าคืออยากมาเที่ยวนานแล้ว จ้องอยู่ว่า เอ้ย เดี๋ยว เปิดเมื่อไหร่ อันนี้นะคะ ถ้าจะไปศาลากลางก็คือทางออกที่ สี่ กับทางออกที่ หก นะคะ ถ้าสามนี่ก็จะเป็นถนน นะ เรา เรา เราไม่ได้ไปนะคะ ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูตรงนี้ เราเห็นหอชมเมืองแล้วนะคะ เราจะไปเที่ยวหอชมเมือง เราไม่ต้องแวะตรงไหนเลยค่ะ เราเดินตรงไปเลยนะคะ สามสี่เราไม่ออก เราเดินตรงไปเลย นะคะ ตรงยาวๆไปเลยค่ะ เป้าหมายคือ <laughs> เรามองหอชมเมืองเป็นหลัก เฮ้ย รถไฟฟ้าวิ่งเข้าสถานีปากน้ำค่ะ อันนี้มาจากทางเส้นบางปูนะคะ อืม ออกจาก บี ที เอส ปากน้ำนะคะ เดินไปตามสกายวอล์กแบบยาวๆเลยค่ะ ตรงนู้นนะคะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูจะเห็นเรือ ถ้าเรามองไปจะเห็นเรือนะคะ มันจะมีทางออก เดี๋ยวเราพอไปถึงสี่แยกนะ มันจะมีทางออกเลี้ยวขวา เราจะเดินไปชมแม่น้ำ เจ้าพระยานะคะ ที่ศาลากลางได้นะคะ ลงศาลากลางก็คือลงทางนี้ได้หนึ่งทางนะคะ แล้วก็ ไปสกายวอล์กตรงนู้นนะคะ แล้วก็มาออกตรงนี้ได้อีกหนึ่งทาง นะคะ ถ่ายให้เพื่อนดูก่อน แต่วันนี้เราจะเน้นหอชมเมืองเป็นหลัก อย่างที่บอกค่ะ เราก็จะเดินตรงๆไปเรื่อยๆเลย ริมเจ้าพระยาก็สวยมาก โอ้เที่ยวไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะ ถ้าเพื่อนมานะ เผื่อเวลามาเลยค่ะ หอชมเมืองก็ต้องใช้เวลาเยอะ แล้วเดี๋ยวตรง ท่าน้ำก็ต้องใช้เวลาเยอะ สวยมากค่ะ ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน ชั้นที่เราจะไปคือชั้นบนๆเลยนะกระเป๋าอ้วนๆนั่นนะคะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เราแยก เราเรียกสามแยกแล้วกันนะคะ ลงซ้ายเนี่ยก็คือเป็นคนสมุทรปราการเขาลงตามบ้านพักหรือจะไปต่อรถสองแถวนะคะ แต่เราเลี้ยวขวานะเพื่อนๆ เราเลี้ยวขวา เราจะไปหอชมเมืองเนาะเนี่ยทางนี้ที่บอกค่ะ เชื่อมแล้วไปสุดทางเนี่ยไปดูแม่น้ำได้เลยนะ แต่วันนี้เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปหอชมเมืองก่อน ตรงนี้ก็ลงศาลากลางได้สลกลงศาลากลางได้หลายเลยนะคะอันนี้ก็เป็นแผนที่ เรายาวๆไปเลยนะคะอันนี้เป็น บริเวณนี้จะเรียกว่าหอนาฬิกาค่ะ จะมีหอนาฬิกาของศาลากลางตั้งไว้ให้ถนนเส้นนี้ก็คือไปบางปู สมุทรปราการออกชลบุรีได้ออกถนนศรีนครินทร์ได้นะคะ ไปสุดทางไฟฟ้านี่ก็จะไปเคหะค่ะ อีกหลายสถานีอยู่นะคะทีนี้อ่ามาดูสกายวอล์กนี่ดีกว่าเราพาเพื่อนไปที่หอชมเมืองโอ้โหโม้มานานมากเลย ยังไม่ถึงหอชมเมืองสักทีเอาผ่านวิวสวยอีกนี่ไงคะ ในศาลากลางสมุทรปราการค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ว้าวนี่มีเรือเดินสมุทร มีเรือพ่วงเห็นไหมคะพ่วงก่อนแล้วก็ เรือมาเรือไป ขยายให้เพื่อนๆดูหน่อย ตกลงจะไปถึงหอชมเมืองไหมเนี่ยสวยไปหมดเลยอะ ลำใหญ่นู่นจะรับไปแล้วนะคะ ลำใหญ่จะไปออกทะเลแล้วนะคะ เรือเดินสมุทรลำนี้กำลังแซงพ่วงแล้วค่ะ ให้เพื่อนดูนะท่าน้ำค่ะ ศาลากลางสมุทรปราการเราไปต่อเลยนะไปค่ะเดินไปยาวๆเลยพื้นโอเคนะคะพื้นโอเค สวยงามข้างบนนะคะมีพัดลมระบายอากาศมั้งเนาะมีตู้ control อะไรเนาะเนี่ยค่ะดูตรงนี้จะเป็นไฟกระจกนะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟ ให้เพื่อนๆโอ้กว้างมาก กว้างมากเลยค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินไปถึงหอชมเมืองกันเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห เราว่า Amazing มากอ่ะ อันนี้จะเป็นช่องเปิดกว้างนะคะอ่าให้ลมเข้าด้วยข้างล่างก็จะเป็นสถานที่ราชการของทางสมุทรปราการนะคะ แล้วก็จะมีกระจก โอ้ดีอ่ะ เนอะ อ่ามาแวะแวะทะเลอีกแล้ววนแวะแม่น้ำอีกแล้วค่ะสวยงามมาก จะมีเจ้าหน้าที่รปภ.ให้คำแนะนำเป็นระยะเลยนะคะ สุดยอดมาก ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนี่ย ขอบคุณนะที่ทำอะไรดีๆให้พวกเราประชาชน จากช่องนี้นะ เดี๋ยวเจอกัน หอชมเมืองสมุทรปราการ อันนี้เป็นสถานที่ราชการนะคะ กลับเข้ามาในสกายวอล์ค อันนี้เชื่อมมาจาก บี ที เอส ปากน้ำเลยนะคะ สุดยอดมาก เรารักปากน้ำแหละ เรายังคงเดินมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ในสกายวอล์คนะคะ ถ่ายให้เพื่อนดูโครงสร้างที่หลังคานะ สวยงามอ่ะ กว้างมาก พื้นนะคะ พื้น อ่า นี่เลย เดี๋ยวสกายวอล์กเนี่ย เลี้ยวซ้ายเนี่ย เราจะไปหอชมเมืองแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูสุดนู่นเลยว่าไปถึงไหน ถ้าคนไม่ใช่คนสมุทรปราการนะ จะได้มาดูเนี่ย ถือว่าเที่ยวไปด้วยเลยค่ะ เที่ยวเมืองปากน้ำไปด้วยกัน เดี๋ยวช่วงเดือนเนี่ยปลายเดือนตุลาต่อพฤศจิกายนนี้จะมีงานพระสมุทรเจดีย์นะ เราไม่รู้ว่าเขาจะเปิดข้างบนนี่ให้เดินเที่ยวหรือเปล่า เนี่ยค่ะ นี่เดินมาได้ถึงตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยใครมาสำนักงานที่ดินสมุทรปราการนะคะ ถ้าไม่อยากขับรถมานะ นั่ง บี ที เอส มาลงปากน้ำ แล้วเดินสกายวอล์กมาเลยนะคะ นี่ สายหนึ่งสี่ห้าไปไหน โอ้ เสริม แฮปปี้แลนด์ นี่เดี๋ยวเราพาไปดูนะ ถึงบอกว่ามันตื่นเต้นนะคะ ไม่ถึงหอชมเมืองสักที นี่ทางลงค่ะ ถ้าใครจะมาสำนักงานที่ดินนะ มีลิฟต์ขึ้นลงด้วยไม่ใช่บันไดเลื่อนขึ้นลงค่ะ เราหยุดที่ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนั้นคือสุดละ กรณีว่าใครจะมาลงสมุทรปราการตรงนี้นะคะ ศาลแขวงเอ่ยอะไรเอ่ย อ่ะเราถอยกลับมาแล้วนะ ปะ เราต้องไปเป้าหมายเราก่อนค่ะ มาหอชมเมืองนะ ส่องอีกแล้ว นี่ เดี๋ยวเดินเจอกัน เดี๋ยวไม่เจอสักที เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางนี้เลยค่ะ ไปนะ มาง่ายมากค่ะ มาง่ายมาก ระหว่างทางนะคะ เราก็ส่องไปที่ถนน นั่นเป็นทางรถไฟฟ้านะคะ ที่เราเพิ่งเดินมาเมื่อสักครู่ มีทางลงนะคะ เราไปสุดเลย หอชมเมืองเนี่ย เออก็มาเที่ยวหลายหนแล้วค่ะ แต่แบบ นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาโดยการเดินสกายวอล์กเชื่อมจาก บี ที เอส ปากน้ำค่ะ มัน Amazing มาก สวยงามอ่ะ แล้วดูสิคะ ข้างๆนะคะ เราก็ผ่านจะผ่านสถานที่ราชการนี่ เราอยู่สูงนะ เห็นไหมคะว่าคือยอดต้นไม้ หลังคาบ้านชาวบ้าน นั่นนั่นยอดมะม่วงเลยนะฮะ นะ สูงอยู่ สูงอยู่ นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น นี่ระหว่างทางที่เราเดินมานะคะ ฟินมากเลยอะ ตอนนี้มันเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปด เออแล้ววันนี้เรามาเนี่ยสามสิบเอ็ด นะเพื่อนๆหลายๆคนคงยังไม่รู้ก็มา บอกข่าวกระโต๊ะกระตากันนะคะนี่รถไฟฟ้า นะคะ ออกจากปากน้ำจะเข้าเคหะค่ะ ไปจะไปผ่านศรีนครินทร์ก่อน ศรีนครินทร์แพร่กษาสายลวดแล้วก็เคหะค่ะ อ๋อถึงบอกว่าไม่ถึงหอชมเมืองสักทีอ่ะเดินแวะเดินแวะ เราเดินมาเรื่อยๆเลยค่ะเราเดินมาเรื่อยๆเลยเราเห็นตึกแล้วนะ นั่นก็เป็นด้านหน้าค่ะ ปกติรถอ่ารถไฟที่โชว์อยู่อ่ะจะอยู่ด้านหน้านะเราจะเดินเข้ามาจากทางนั้นแต่วันนี้เราเดินเข้ามานี่เลย มาเชื่อมที่ชั้นสองเลยอ่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะใครไม่มาไม่เคยมาถือเป็นโอกาสอันดีเลยใครที่เคยมาแล้วนะคะมาใหม่ค่ะมาใหม่ ดีกว่าเดิมค่ะเนี่ยมองลงไปชั้นล่าง ก็จะมีนะพี่ไดโนเสาร์นะคะรอเราอยู่ เข้าแล้วค่ะเข้าแล้ว เข้ามาแล้วนะคะเมื่อกี้หน้าประตูก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำอยู่ดีมากโอ้โหเดินข้างนอกมานะเข้ามาข้างในนี่ขอโทษนะหนาวค่ะหนาวอ่ะตรงนี้ห้ามเข้าเราไปตามป้ายนะ นี่อ่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เดินมาไกลอยากเข้าห้องน้ำนะคะมีห้องน้ำด้วย เจ้าหน้าที่บอกว่า ไปขึ้นลิฟต์นะคะ ชั้นที่เป็นวิวเนี่ยยี่สิบสามกับยี่สิบห้า นะเดี๋ยวเราไปชมวิวกันดีกว่าโอ้โหอลังการมาก นะคะนี่ นี่คือเราเข้ามาชั้นสองเลยนะ โอ้โหหรูหราเนาะ ไปไปไป นี่เรามาถึงแล้ว ชั้นสอง สุดยอดมาก นี่ค่ะลิฟต์ ใครที่จะชมนิทรรศการนะคะเราก็ลงทะเบียนกันนิดนึงแต่ว่าถ้าจะขึ้นไปชมวิวชั้นยี่สิบสาม ยี่สิบห้านะคะไม่ต้องลงทะเบียนค่ะ เรากดเรียกลิฟต์นะคะขึ้นค่ะเดี๋ยวกำลังรอว่าเอ๊ะจะมารับเราตัวไหนดี นะคะอ๋อน่าจะเป็นตัวนี้ค่ะขึ้นมาแล้ว เรากดลิฟต์ขึ้นมาแล้วนะคะไปชั้นยี่สิบสามค่ะ จำไม่ได้อ๋อนี่นี่ยี่สิบสามถูกต้องจุดชมวิวถ้ายี่สิบห้าเป็นนิทรรศการขอไปชมวิวที่ยี่สิบสามก่อนเนาะ กำลังไปแล้วค่ะ นี่ ขึ้นดิวๆเลยอ่ะ นะก็ไม่มีอะไรนะคะกดชั้นเสร็จเราก็กดปิดประตู ถึงแล้วนะคะ ชั้นยี่สิบสามค่ะ เราออกจากลิฟต์มา หุย นี่ เพื่อนๆมาดู สุดยอดไหม เราเดินมาจาก บี ที เอส ปากน้ำ เดินสกายวอล์ก โอ้โห เป็นไงคะ พาเพื่อนมาถึงแล้ว หอชมเมืองสมุทรปราการ เมื่อกี้เราส่องมาเป็นระยะเลยเนาะ นี่ค่ะ ดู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  นี่บ้านเมือง นี่เพื่อนๆ มาดูแม่น้ำ นี่คือหอชมเมืองชั้นยี่สิบสามค่ะ เพื่อนๆคะ นี่นี่เมื่อกี้ บี ที เอส ปากน้ำนะคะ ที่เราเดินมานะคะ จากตรงนี้ นี่หลังคาขาวๆนะคะ จากตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เดินมาตามหลังคาเขียวๆเลยนะคะ หลังคาเขียวๆเรื่อยมาเลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้เลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆเลย Amazing มากนะคะ จากตรงนี้เดินมาเดินมาเดินมานะคะ หลังคาเขียวๆนะคะ นี่เรายังไม่ได้แวะชมนะคะ หลังคาเขียวริมๆไปเชื่อมแม่น้ำได้ด้วย ปึ๊บ แล้วเราก็มาทางนี้ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเดินมา แล้วเราก็มาเข้าตรงนี้ค่ะ นี่ และในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึงชั้นยี่สิบสามแล้ว ดูบรรยากาศนะคะ ยังไม่ได้พาเพื่อนชมรอบนะ มีกล้องส่องด้วยนะคะ สิบบาท ถ้าใครอยากจะมองอะไรที่มันไกลกว่าสายตาของเรานะคะ จะมีกล้องขยาย พาเพื่อนๆชมแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆคะ มาเที่ยวกันสุดยอดมาก